ความเครียดเป็นผลเสียต่อสุขภาพ อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เสียง การทำงาน การสอบ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน การดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งในผู้ที่มีอารมณ์รุนแรง ใจร้อน ชอบความสมบูรณ์แบบ ซึ่งการมีความเครียดสะสมเป็นเวลานาน อาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปวดศีรษะ หัวใจเต้นแรง มือเท้าเย็น ความดันโลหิตสูง หงุดหงิด โกรธง่าย วิตกกังวล หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ดังนั้นเราจึงควรมีแนวทางในการจัดการกับความเครียดค่ะ คือ 1 เราต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับความเครียดค่ะ 2. การประเมินความเครียด โดยการทำแบบสอบถามวัดระดับความเครียดค่ะ หรือวิเคราะห์หาสาเหตุค่ะ 3. เทคนิคในการจัดการความเครียด เช่น การออกไปพบปะกับผู้คน ทำกิจกรรมใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง หรือแม้กระทั่งการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ 4. ทักษะการวางแผนชีวิตและการบริหารเวลา คือการจัดลำดับความสำคัญ การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ตนเองค่ะ 5. การเสริมสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ คือทักษะการรับมือเมื่อพบปัญหาค่ะ แล้วก็การยอมรับตนเองค่ะ
ทฤษฎีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเครียดนะคะ ทฤษฎีแรกคือการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก แนวคิดคือความเครียดสามารถเกิดขึ้นได้จากการเชื่อมโยงสิ่งเร้าบางสิ่งบางอย่างกับประสบการณ์ในอดีต ตัวอย่างเช่น คนหนึ่งที่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการล้มเหลวในการสอบ ซึ่งอาจจะเครียดทันทีที่เข้าห้องสอบในครั้งต่อไปค่ะ ทฤษฎีการเสริมแรง คือพฤติกรรมการตอบสนองต่อความเครียดสามารถเกิดขึ้นและคงอยู่ได้ผ่านกระบวนการเสริมแรง อย่างเช่น บางคนที่รู้สึกเครียดทานของหวานก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้น จะมีแนวโน้มที่จะใช้วิธีดังกล่าวในการลดความเครียดในอนาคตได้ค่ะ ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม แนวคิดคือมนุษย์เรียนรู้การตอบสนองต่อความเครียดผ่านการสังเกตและเลียนแบบพฤติกรรมของผู้อื่น เช่น เด็กที่เห็นพ่อแม่แสดงอาการโกรธหรือวิตกกังวลเมื่อเผชิญปัญหา อาจจะเลียนพฤติกรรมดังกล่าวเมื่อตนเองประสบปัญหาเกี่ยวกับความเครียดค่ะ ทฤษฎีการประเมินความเครียดและเผชิญปัญหา แนวคิดคือความเครียดเกิดจากกระบวนการประเมินสถานการณ์ของบุคคล หากประเมินว่าสถานการณ์มีความเสี่ยงหรือคุกคาม จะเกิดความเครียดตามมา อย่างเช่น การมองว่าการสอบมันยากเกินไปและไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ จะทำให้เกิดความเครียดสูงขึ้นค่ะ ทฤษฎีการควบคุมตนเอง แนวคิดคือบุคคลที่มีการควบคุมพฤติกรรมของตนเองเมื่อเผชิญความเครียด โดยตั้งเป้าหมายและวิธีการต่างๆ เพื่อรักษาระดับความเครียด อย่างเช่น การใช้เทคนิคผ่อนคลายหรือตั้งเป้าหมายเพื่อปรับตัวกับความเครียดค่ะ
การกำหนดแผนการการดำเนินการนะคะ 1. วางแผนโครงการโดยการกำหนดชื่อกิจกรรมคือวิธีการจัดการกับความเครียดค่ะ 2. ประชาสัมพันธ์คือการทำสื่อออนไลน์เชิญชวนค่ะ 3. เปิดรับสมัครลงทะเบียนผ่านออนไลน์ 4. ดำเนินกิจกรรมจัดกิจกรรมตามเวลาที่กำหนดค่ะ 5. ประเมินผลโครงการคือประเมินระดับความเครียดแล้วก็แบบสอบถามความพึงพอใจค่ะ 6. สรุปผลและรายงานผลคือรวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปนำเสนอผลงานค่ะ แบบแผนการประเมินนะคะ วัตถุประสงค์คือประเมินระดับความเครียดแล้วก็ผลลัพธ์การจัดการค่ะ เครื่องมือคือแบบสอบถามออนไลน์ ตัวชี้วัดคือคะแนนความเครียดก่อนและหลัง ระยะเวลา 3 เดือน การจัดเก็บข้อมูลคือแบบสอบถามออนไลน์และการสัมภาษณ์รายบุคคลค่ะ การวิเคราะห์นะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยสถิติค่ะ การนำไปใช้คือพัฒนาโปรแกรมตามผลการประเมินค่ะ ขอบคุณค่ะ